สวัสดีครับ คลิปนี้ครับ ร้าน film a grain จะมา test การทำงานของกล้อง Canon นะครับ รุ่น เอ เอฟ สามห้า เอ็ม ตัวนี้นะครับ เราจะมา test ไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ลงขายไว้นะครับ ก็สภาพเลนส์ใสไม่มีราไม่มีฝ้าครับ ตัวนี้เก็บไว้เลยมีฝุ่นเกาะเล็กน้อย เดี๋ยวก่อนส่งก็จะทำความสะอาดให้นะครับ ก็ด้านในห้องฟิล์มก็ประมาณนี้นะครับ สภาพยังสะอาดอยู่นะครับผม ส่วนเลข serial number ของกล้องตัวนี้ก็คือ ตรงนี้นะครับผม หนึ่งหกหนึ่งห้าสองห้าห้า นะครับ ตัวที่ขายให้ ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ถ่านใส่ฟิล์ม test การทำงานกล้องกันนะครับ ถ่านที่ใช้ก็จะเป็นถ่าน alkaline นะครับผม ขนาด เอ เอ แบบนี้ เน้นย้ำว่าต้องใช้ถ่านแบบ alkaline นะครับ ที่ให้พลังงานสูง หรือจะใช้ถ่านชาร์จก็ได้นะครับผม เพราะว่าการใช้พลังงานแฟลชของกล้องรุ่นนี้จะค่อนข้างกินไฟ อันนี้ใส่ถ่านตามขั้วที่เขาระบุไว้นะครับ เปิดฝาหลังมาแล้วก็ใส่ฟิล์ม ฟิล์มที่ใช้ก็เป็นฟิล์มหนึ่งสามห้าทั่วไปนะครับ ก็สำหรับตัวนี้จะเป็น ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย นะครับ ฟิล์มที่ใช้ใช้งานนะครับ เราจะตั้ง เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าพวก ไอ เอส โอ กัน ว่าทำกันยังไงนะครับ ก็ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ให้ร่องมันลงกับช่องน้ำเตย แล้วก็ปิดฝา ก็เวลาปิดฝาก็ให้กดตรงนี้ลงมาด้วยนะครับ ทีนี้เรากดถ่ายเป็นหนึ่งทีนะครับ กดทิ้งไปอีกสักทีก็ได้นะครับ ประมาณนี้ให้มาถึงตรงเลขศูนย์นี้ก็ได้ ส่วน ไอ เอส โอ เมื่อกี้เราบอกนะครับ เป็น ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย แล้วก็หมุนไปที่เลขหนึ่งร้อยนะครับผม หมุนไปทางด้านขวามือนะครับผม นี้ ไอ เอส โอ ต่ำสุดก็ที่ ยี่สิบห้า นะครับ สูงสุดก็ได้ สี่ร้อย แบบนี้ เรามาตั้งกันที่ หนึ่งร้อย นะครับผม ทีนี้เราก็ลองถ่ายดูนะครับ ดูการเปิดปิดชัตเตอร์นะครับผม ก็ทำงานปกติ ทีนี้เราจะมาลองดูแฟลชกันบ้างนะครับ แฟลชก็เปิดตรงนี้ดันขึ้นมาแล้วตัวแฟลชก็จะ pop up แบบนี้นะครับ จะลองกดถ่ายดู ปกตินี่ถ้าคือถ่านแรงๆตัวนี้จะติดนะครับ ไฟตรงนี้สถานะแฟลชมันจะติด แต่ถ้าไม่ติดนะครับ ชาร์จไปสักพักมันก็ถ่ายได้ครับ ดูอีกทีนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราลอง test กับถ่านที่พลังงานสูงกัน อย่างถ่านชาร์จนะครับ สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้ก็จะเป็นกล้องออโต้โฟกัสนะครับ การทำงานก็ ง่ายครับ แค่เล็งแล้วก็กดถ่ายกล้องจะทำการกดโฟกัสให้ ตอนกดถ่ายนะครับ ไฟสีแดงตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ แปลว่าฟิล์ม run นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นไว้ดูว่าการ รีไวล์ฟิล์มมันยังเดินหรือเปล่านะครับผม ส่วนไฟตรงนี้ตัวสถานะแฟลชไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้มีปัญหาการใช้งานอะไร เพราะแฟลชก็ยังติดปกติ ส่วนในช่องมองนะครับผมก็ เห็นชัดเจนดีนะครับผม แบบนี้ ไฟขึ้นสีแดงอีกด้วยนะครับ แปลว่าการใช้งานแฟลชอยู่ ตรงด้านล่างมันก็จะเป็นการบอกโฟกัสนะครับ บาร์บาร์ด้านล่างที่เห็นในช่องมอง ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น self timer นะครับ ตัว self timer มันก็จะไม่เดินนะครับ ตรงนี้ที่ระบุไว้ในโพสต์ แล้วก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกรอฟิล์มนะครับผม แต่ว่า ถ้าเรา เผลอไปกดกรอนะครับ ฟิล์มมันก็จะกลับไป เดี๋ยวผมจะลอง test ถ่ายจนหมดม้วน นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ภาพนะครับผม จะลอง test ถ่ายจนหมดม้วนไป อ่า อย่างนี้กดต่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็ เวลากรอฟิล์มเนี่ยเราก็กดปุ่มตรงนี้เพื่อปลดล็อกก่อน กดให้มันลงไปนะครับ แบบนี้ ปุ่มด้านล่าง กดลงไปแล้ว เราก็กรอ ทำการกรอ โดยที่เราต้องกดค้างไว้นะครับผม โอเค มาถึงตัว S แล้วก็เปิดฝาขึ้นมา อ่า ก็ฟิล์มก็เข้ากลับเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โดยรวมก็ไม่มีการใช้งานอะไรที่ยุ่งยากนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่าย มือใหม่ก็สามารถใช้งานได้ ตัวนี้ก็มาพร้อมสายคล้องคอด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากใครสนใจนะครับผมก็ติดตามเข้าไปดูได้ในช่องทางร้าน film a grain นะครับผมทาง ไอ จี Facebook ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง film a grain นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ